สวัสดีครับผม เจอกันกับคักขนาดครับมื้อนี้เฮาสิมาชมสวนอินทผลัมของไร่พิรพัฒน์ครับคำว่าพิรพัฒน์นี่เป็นชื่อของฟีฟ่าเด้อครับชื่อจริงเพิ่นชื่อเขาโรงเรียนพิรพัฒน์ก็เลยตั้งเป็นชื่อไร่พิรพัฒน์แต่ว่าไร่พิรพัฒน์นี่สิเต็มไปด้วยสวนอินทผลัมครับเพราะว่าปลูกไว้แปลงข้างหน้าของโรงงานครับนี่ปลูกไว้ประมาณ200ต้นครับนี่ครับพอดีมาเบิ่งสวนอยู่กับยูจังหน่อยครับนี่พอดีอากาศมันก็แดดออกแล้วครับแต่ว่าอากาศมันเย็นครับก็เลยให้น้องใส่เสื้อกันหนาวมาอยู่ทักทายกล้องเด้อยิ้มเด้อยิ้มคือป้าป้ากันนะยิ้มยิ้มกันโอ้ลมยิ้มกันเห็นไหมยิ้มยิ้มยิ้มกันเห็นไหมเห็นไหมยิ้มนี่ครับที่ปลูกไว้สองฝั่งที่มีฝั่งทางนี้แหละครับข้างหลังที่เป็นพื้นที่โรงงานครับอีกฝั่งพุ่นก็มีครับแต่ว่าเฮาสิมาเบิ่งจันทน์มันครับพอดีเห็นแม่กับพ่อเลาบอกว่าจันทน์มันออกแล้วนี่ครับเพิ่นสิหมายไว้ถ้าต้นใดมีจันทน์เพิ่นสิหมายด้วยเชือกครับทางศัพท์พวกที่เล่นอินทผลัมน่ะเขาสิรู้ดีว่าจันทน์ที่พ่อเพิ่นสอนนะครับนี่ครับจันทน์ผมก็เพิ่งรู้จักนี่แหละนี่แล้วก็ต้นนี้มันสิมีทั้งหมด3จันทน์1 2 3จันทน์ตัวนี้มันก็สิงอกออกมาแล้วก็จั่งเตรียมผสมเกสรก็สิประมาณนี้แหละผมบ่ได้มีความรู้หลายปานใดส่วนมากพ่อเลาศึกษาเอาน้องคือถอดเสื้ออ๋อร้อนบ่สิใส่ชุดนี้โอ้คือแต่ว่านี่ครับเห็นแม่บอกว่ามันออกทั้งหมด8ต้นต้นที่มีเชือกหมายน่าสิต้นนี้กับต้นนี้มั้งครับเพราะว่าอาจสิย่างบ่ทั่วครับพากันออกมาเล่นมาเบิ่งจั่งซี้ครับพอดีมื้อนี้เป็นวันอาทิตย์เป็นวันหยุดโรงงานปิดซั้นดอกสิปิดทุกวันอาทิตย์ซั้นดอกครับเดี๋ยวเราสิย่างมาเบิ่งฝั่งพี้หนาวหนาวหนาวเอาน้องๆย่างมาดีๆเด้อย่างมาดีๆอะพี่ปล่อยกันนี่สิเป็นสองฝั่งหม้องกลางนี่สิเป็นทางเข้าโรงงานนะครับหน้าโรงงานอยู่หั้น นี่ครับข้างหลังสิเป็นโรงงานครับ มีพื้นที่ทั้งหมดอยู่นี่ประมาณ26ไร่ครับ พื้นที่แปลงหลังที่ใช้เฮ็ดโรงงาน6ไร่อีกทั้งหมดว่าสิลงอินทผลัมหมดเพราะว่าพ่อเลา ศึกษาตัวนี้มาแต่โดนแล้วครับ นี่ครับอีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งนี้ก็สิมี จักต้นวะเห็นแม่เลาบอกน่าสิทั้งหมด8ฝั่งนี้ก็สิคันบ่4ก็3นี่ล่ะ สิมีเสือก ไม้ไว้นี่ต้นหนึ่งคิดว่านะ แล้วอีกนี่ต้นหนึ่ง อ๋อนี่เด้ครับ นี่ครับ จันทร์พะนะเขาเอิ้น มาสไปเดอร์แมนหน่อย สไปเดอร์แมนพะนะ เฮ็ดหยังกันนี่ ก็ได้ถ่ายเบิ่งพอคร่าวๆพอสังเขปนี่ล่ะก็ บ่ทันได้ศึกษาจริงจังปานใดเพราะว่าผมสิคุมอยู่แผนโรงงานซะส่วนมากพ่อเลาสิคุมเกี่ยวกับเกษตรเกี่ยวกับอินทผลัมเรานี่แหละเดี๋ยวก็ ผู้ใดผ่านมาของผมมันสิติดอยู่สะพานเทพนะครับมันติดถนนเลยห่างจากสะพานเทพประมาณ800เมตร ก็แวะเข้ามาถ่ายรูปเข้ามาเล่นได้ครับน่าสิปีหน้าครับบ่เกิน2ปีปีหน้าอาจสิพ่อก็สิผสมเกสรแล้ว แล้วก็เตรียม แพ็คขายอยู่หน้าโรงงานเฮาหน้าไร่พิรพัฒน์นี่ล่ะเฮาก็สิเฮ็ดโครงการเฮ็ด ร้านกาแฟไว้แต่จุดเช็คอินนำครับกับ ชมสวนอินทผลัมครับ ผู้ใดผ่านมาทางนี้ก็อยู่บ้านโนนวิเศษนะครับผู้ใดผ่านมา มันสิติดสะพานเทพเลยครับก็แวะเข้ามาเล่นมาหยังได้มาทักทายกันนะครับผมอยู่ในโรงงานครับบ่ได้ไปไสโรงงานสิหยุดทุกวันอาทิตย์ครับผู้ใดผ่านไปผ่านมาก็แวะมาเล่นได้ครับ เฮาสิเดินทางกลับแล้วครับบ้านไปอยู่นำหน้า แต่รถเฮาอยู่ไส โอ้นั่นลุกลุกลุกโอ้ล้มล้มล้ม เห็นบ่ยางฟ้าวขี้ดิน ขี้ดินบ่น่ะขี้ดิน ขี้ดินเขาเอิ้นหยัง ขี้ดิน
น้อง
น้องเฮ็ดเอง ไปล้างมือ ป้าเดี๋ยวป้าพาไปล้างมือถือมา มา ย่างมา ถือแหวงซะนะถือแหวงซะนะ ผู้ใดเฮ็ด
น้อง
น้องเฮ็ดเอง มันสิล้มได้ล้มได้อย่างดีๆเด้อ นี่ครับเดินทางกลับออฟฟิศครับ พอแล้วพาน้องปั่นจักรยานออกมาเล่นก็ได้ถือโอกาสถ่าย คลิปไปนำครับ มาขึ้นทางพี่มาขึ้นทางพี่อ้อมมาพี่ มาขึ้นดีๆเด้อ ผู้ใดว่างก็แวะมาถ่ายรูปแวะเข้ามาเล่นนำผมก็ได้ครับ ทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับ ผมอยู่แต่โรงงานหรอกวันอาทิตย์ก็สิปิดพักผ่อน นี่ครับ ไร่พิรพัฒน์สวนอินทผลัมอยู่อำเภอสาสขันจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ นี่จะเป็นรถสูตรครับ ที่ผมไปตะขับออกกำลังกายครับ เป็นเลนออกกำลังกายมอเตอร์คอร์สครับ นี่ 450 ซีซีครับรถสูตร ว่าสิเปลี่ยนเป็นหมายเลข7อยู่ เอ้ยว่าสิเปลี่ยนเป็นหมายเลข53อยู่ครับ จากหมายเลข7นี่เพิ่งเอามาทำความสะอาดไว้ครับ อันนี้ถุงกันยานกองยานน้ำมันเข้ากอง เดี๋ยวกันมือใดไปขับแล้วผมจะถ่ายคลิปไปนะครับ นี่ครับ ไปแต่ออกกำลังกายซะแล้วครับขี่เล่น พอมันมวน สนุกสนุกอยู่ครับ